ครูบอกให้กวาดห้องให้ครูไม่ใช่เหรอ ยืนนิ่งอยู่ได้
ผมทำไม่เป็นครับครูทำให้ดูหน่อยครับ
แค่กวาดห้องเองอะดูนะ นี่กวาดแบบนี้ ครูบอกให้เอาถังขยะไปเทไม่ใช่เหรอทำไมยัง
ผมไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนครับครูเอาไปทิ้งให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะครูฝากหน่อยถือไว้ก่อน เนี่ย จับแบบนี้ แล้วก็เดินออกไปทิ้งแบบนี้ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
น่ารำคาญจริง
ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้
ๆเมียมึงอยู่กับกูเอาเงิน1 ล้านมาให้กูภายในวันนี้ ไม่งั้นเจอดีแน่
ได้ เรื่องเงินไม่มีปัญหา แต่ขอเวลาสัก2-3 วันได้ปะ
ทำไมวะ
ผมอยากอยู่เงียบๆสงบๆสัก2-3 วัน
งั้นขอแค่1,000รีบส่งมาก่อน กูอยากปล่อยตัวแล้วเมียมึงด่ากูไม่หยุดเลย กูไม่ไหวแล้ว
แหมช่วงนี้สาวเยอะเที่ยวนะธนกฤษ
ครับครูเดือนก่อนมีผู้หญิงมาขอเบอร์ผม เขาบอกว่าอยากคุยด้วย ผมไม่รู้จะทำยังไง เลยแกะซิมให้เขาไปจนป่านนี้ยังไม่เห็นเขาโทรมาเลยครับ